หลวงปู่ครับ ผมขอผ่าดู
ผ่าเลย
ผ่าเลยครับ คือผ่าเราก็จะเห็นยันเหมือนที่ท่านลงพยันบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นดอกเล็ก
ครับ
พื้นที่ในการลงของแผ่นโลหะมันน้อยก็ อะไรพวกนี้ซึ่งเป็นยันเอกลักษณ์ที่ใช้อยู่เอาอย่างตะกรุดสามกษัตริย์อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในใบจำหน่ายของวัด
ครับ ครับ
ทำบุญเส้นละสี่สิบบาทแพงกว่าเหรียญเหรียญทำบุญยี่สิบบาทนะครับแต่วันนี้เหรียญเล่นกันเป็นแสน
ครับ ครับ
<laughs> วันนี้ตะกรุดก็ยังบอกว่าเป็นของดีราคาไม่แพงหลักการถ้าถ้าถ้าเราเจอมันก็ต้องดูการม้วนเขาจะม้วนทบกันแบบไหน
ครับ
คืออันนี้อธิบายไม่ได้เพราะว่าต้องมาเห็นแล้วนั่งแล้วชี้ให้ดูว่าเขาเขาจะเกยกันแบบไหนอะไรแบบไหนการซ้อนโลหะการพันเชือก
ครับ
นะครับ
ตะกรุดหลวงปู่มีพุทธคุณด้านใด
จริงๆท่านขึ้นชื่อในเรื่องของแคล้วคลาดคงกระพัน
พี่เหน่งมีประสบการณ์เกี่ยวกับตะกรุดไหมครับ
ผมเป็นคนเที่ยวป่าแบกเป้เดินเข้าไปนอนในป่าอะไรในป่าผมใช้เครื่องรางของหลวงปู่ ผมไม่เคยเจออาถรรพ์ของป่าเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไปแปดคนแบกเป้เดินไปกลับเที่ยวนั้นก็สักสักสักเกือบเกือบสามสิบโลกินข้าวเสร็จค่ำแล้วไม่ดึกเลย
ครับ อ่า
ทุ่มกว่าๆ
ครับ
เขาก็เอาไปล้างจาน
ครับ
เงยขึ้นมาเห็นเป็นตัวเลย อันนี้เพื่อนเพื่อนผมเขาเล่า
เป็น เป็นเป็นยังไงเป็น เป็น เป็นเห็นเป็นตัวยังไงเห็นเป็นอะไร
เออเป็นเป็นเป็นคนเลยเป็นตัวคนยืนเลยอันนี้ก็รีบคว้าจานนะก็กลับแคมป์ไม่กล้าบอกแกบอกว่านั่นเอง ผมขอนอนด้วยวันนี้
อ่าครับ
อ่าผมก็ผม